รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทยและจีนได้ลงนามในความตกลงยกเว้นการตรวจลงตราหรือว่าวีซ่าสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาและกึ่งราชการในวันนี้ที่กรุงเทพมหานครในโอกาสที่คุณหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนได้เยือนไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับความตกลงนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไปครับ
จีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน คือวลีที่นายหวังอี้ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านการต่างประเทศพรรคคอมมิวนิสต์จีน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน กล่าวในพิธีลงนามความตกลงและเอกสารสำคัญ อันเป็นประวัติศาสตร์ในความสัมพันธ์ไทยจีน ในโอกาสการเยือนไทยอย่างเป็นทางการ ไฮไลท์ที่สังคมไทยให้ความสนใจไม่น้อย ดูจะเป็นผลลัพธ์ภายหลังการประชุมกลไกการหารือ ระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทยจีนครั้งที่หนึ่ง ที่นายปานปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าจะจัดให้ได้อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ยืนยันจะส่งเสริมความร่วมมือในทุกด้าน และสนับสนุนกันในทุกมิติ มิติหนึ่งที่มีการพูดถึงอย่างมากในรัฐบาลใหม่นี้ คือมิติเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ในระดับประชาชน The Reporters ส่องเอกสารสำคัญที่มีการลงนามในพิธีวันนี้ ท่ามกลางสายตาของเจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสทั้งสองฝ่าย และสื่อมวลชนทั้งไทยและนานาชาติ ได้แก่ ความตกลงระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย กับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ว่าด้วยการยกเว้นการตรวจลงตราซึ่งกันและกันสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดา และหนังสือเดินทางกึ่งราชการ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ลงนามโดยรัฐมนตรีทั้งสองคน และเอกสารอีกฉบับ คือเอกสารสัญญาเช่าที่ราชพัสดุ เพื่อใช้เป็นที่ทำการและบ้านพักเจ้าหน้าที่ สถานกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดขอนแก่น ลงนามโดยนายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำราชอาณาจักรไทย และนางสาวบุษดีสันติพิทักษ์ รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ความตกลงที่เกิดขึ้นนี้สะท้อนความสำคัญในเชิงนโยบายของรัฐบาลใหม่ ที่นำโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ประกาศเจตจำนงก่อนการเลือกตั้ง มุ่งสร้างพลังของหนังสือเดินทางไทย ดังที่นายกรัฐมนตรีเผยแพร่ข้อความผ่านบัญชีผู้ใช้ X ว่าจะมีผลกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมาก ทั้งการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวที่รายได้จะส่งตรงถึงพ่อค้าแม่ค้าในไทย สอดคล้องกับที่นายหวังอี้เชื่อมั่นว่าความตกลงยกเว้นวีซ่าจะเป็นกระแสหลักใหม่ของการแลกเปลี่ยนของประชาชนทั้งสองประเทศจำนวนนักท่องเที่ยวจีนมาถึงเมืองไทยก็จะเพิ่มมากขึ้นและทางจีนก็ยินดีต้อนรับคนไทยมาเที่ยวที่ประเทศจีนด้วย
การลงนามในความตกลงและเอกสารสำคัญไทยจีนครั้งนี้จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในโอกาสที่ไทยและจีนจะครบรอบ ห้าสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตในปีหน้าและก็เป้าหมายของการสร้างประชาคมอนาคตระหว่างไทยจีนต่อไปด้วยครับณัฐนนท์เจริญชัย The Reporters รายงานจากกระทรวงการต่างประเทศ